อาจารย์ได้นักได้เก้าอี้ลูกอ่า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 ก็ใส่รอเีหวแล้วเชียวว่าแล้วเชียวคืออะไรยังเปียกอยู่เลยไแห้งนี่แหละที่เมื่อเช้าเราปูกว่าเอาใหม่มันบอกว่าไหวเจ้าไม่ได้ไม่รักษาความดีไว้ตอนบวเองยังไงเราไปคิดเอาเองมันไม่ถูกเออคือบอกไหวเจ้าเออ เออเออมั่ว่ะเนี่ยอะไรยังไม่พูดอะไรสักอย่างเสร็จแล้วเลยเนี่ยไม่เอาเอาหม่นิ้วเธอไม่ดีสิคขัง เสียงนี่ตั้งใจเรียนนะครับก้อนสสวัดีคุณก้อนเยอะเลยอะอะไรอะกุฏิครับกุฏิเยอะเลยเสร็จหรือยังครับเสริแล้วครับเสร็จหรือยังครับบอกเสร็จครับอย่าดีอย่าพึ่งอย่าพึ่งมัาใช่ก้อนเฮ้ยเอาละนชวนชวนชวนจะแฟนกลับมาทำบุญด้วยน้าคาเป๊ะ